ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทั้งหลาย กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูปนะครับที่ได้ปฏิบัติงานพระพุทธศาสนากันอยู่ ทั่วโลกในขณะนี้ได้ปฏิบัติหน้าที่ได้ทำหน้าที่การเผยแพร่พระพุทธศาสนากัน จึงขออนุโมทนาบุญกุศล เมื่อวานไม่ได้มีโอกาสมาพบกับญาติโยม เพราะติดภาระธุระ ไปตามดูพระสงฆ์ประพฤติปฏิบัติศาสนกิจกันอยู่ที่ เชียงคาน ซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเลย จังหวัดเลยนี่เหมือนเป็นชื่อจังหวัดคล้ายๆมันล่วงเลยผ่านไปนะ เราบอกว่าไปไหนไปเลยนี่มันเลยไปเลย ไปไม่ถูก แต่ไปดูแล้วเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์มาก เขาเรียกทะเลภูเขา หนาวที่สุดในภาคนั้นเขาแบบหนาวที่สุด แต่ดินแดนของพระอริยะมาก ดูแต่ละแห่งแต่ละวัดที่ท่านสร้างเนี่ยโอ้บนยอดเขาใหญ่โต แต่ละแห่งแต่ละที่นะไปดู แต่ก็ไม่ใช่ทุกวัดอะแต่มันก็มีส่วนมาก สร้างกันใหญ่กันโตอยู่ในป่าในเขาไปห่างกันไกลๆกันไป ก็เรียกว่าอำเภอละที่แหละสร้างใหญ่สร้างโตไปเห็น ประสงค์ของคณะอาตมา ได้รวมกันด้วยจิตศรัทธาเดินธุดงค์ กันไปตั้งแต่ กรุงเทพ ไปถึงนครพนม แล้วก็ต่อไปนครพนมก็ไปโน่นแหละขึ้นจาก เลียบโขงไป หนองคาย ผ่านจากหนองคายก็ไป จังหวัดเลยผ่านหนองบัวลำพูอะไรต่ออะไรก็ผ่านกันไป เดินเดินด้วยเท้า ตอนนี้อากาศร้อนจัดนะร้อนจัดมาก ขนาดบน เมืองเลย เราเตรียมว่ามันคงจะหนาวเย็นมันก็ไม่หนาวหรอก มันอากาศ กลางวันร้อน ไปพักที่วัด วัดนั้นมีพระอยู่สองรูป พระธุดงค์เขาไปพักกัน30 รูปแหละไปพัก กันพระ สองรูปท่านเจ้าวาดรูปหนึ่งกับลูกวัดรูปหนึ่ง ลูกวัดไม่ได้ลงมาต้อนรับหรอกเจ้าวาดต้อนรับอยู่องค์เดียวแต่ว่า พอถวายปัจจัย ให้พระไปตามมาองค์นึงจะได้ถวายให้ทั้งหมด นานๆจะได้รับปัจจัยกันหน่อย เพราะพระสงฆ์ญาติโยมไปจากกรุงเทพไปใส่บาตรกัน ใส่บาตรพระ ธุดงค์ ไม่ใช่เราเจาะจงจะถวายแต่พระธุดงค์นะพระที่วัดท่านก็ทำหน้าที่ปฏิบัติธุดงค์เหมือนกัน อยู่ปฏิบัติดูแลรักษาวัด วัดก็ดู รูปร่างเขาท่าป่าไม้สวยงาม สะอาดสะอ้านดีเหมือนกัน แต่ท่านก็ให้พักได้อยู่ในรอบ มรณาการ์เด้น มรณาการ์เด้นเนี่ยอาตมาตั้งชื่อนะก็คือแก่สุสาน สวนตายอ่ะ พระก็ไปพักปรากฏกันอยู่รอบแล้วก็ นั่งบนศาลา ตั้งศพก่อนที่จะเผานั่นแหละเขาเรียกศาลาอะไรอ่ะอาตมาเรียกว่าศาลาอเนกประสงค์ใช้ได้ทุกอย่าง พระธุดงค์ไปก็ยังใช้ได้ที่นั่นก็เลยให้ศีลให้พรกัน แล้วก็ฟังเทศฟังธรรมพระหัวหน้าเทศธรรมให้ฟังกัน ก็ได้ศรัทธาแรงสำคัญสำคัญ ชาวพุทธเราก็ยังเอาใจใส่งานพระพุทธศาสนากันอยู่เป็นจำนวนมากหลักไม่ใช่น้อย ไปที่ไหนก็ยังยินดีต้อนรับกันอยู่ พระธุดงค์เดินทางไปเนี่ย ถึงแดดจะร้อนขนาดไหนท่านก็มีน้ำดื่มท่านมีน้ำโยมเอาน้ำมาคอยแจกถวาย ระหว่างทางที่ท่านเดินกัน เดิน10กว่ากิโล20กิโลทุกวันนะบางวันถึง30กว่ากิโล ท่านเดินกัน ขึ้นเขาลงเขาดูการเดินโอ เดินด้วยจิตที่ปล่อยวาง ไม่มีภาระธุระอะไรทางบ้านทางวัด ก็เดินกันไป ขวาก้าวย่างก้าวขวาก้าวย่างก้าว ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอแล้วแต่จะภาวนาหรือไม่ภาวนาก็ไปได้เดินไป ตามกันเป็นแถวเป็นแนว ข้างทางต้องระวังรถเหมือนกันรถสวนมา รถวิ่งระหว่างทางมันทำมาแซงกันต้องระวังแถวพระธุดงค์เราต้องระวังหลบลงไหลรถไปไกลๆไหลถนนนะไม่ใช่ไหลรถไหลถนนไปไกลๆ ถ้าไม่ลงไปแล้วก็ เดี๋ยวรถท่านเฉียวจิตสบงจีวรหลุดแล้วก็ไม่ได้ มรณภาพมันเยอะนั่นก็ต้องเดิน แต่ไม่ใช่มีแต่คณะเรานะที่ไปเห็นไปเยี่ยม แต่คณะที่ไปจังหวัดนาคปรกนี่ก็เยอะหน่อย 20-30 รูป และคณะอื่น3 รูป 4 รูปรูปเดียวเดิน ตามภูเขาจากภูเขาไปภูเขาลูกนี้ไปลูกนั้นหมู่บ้านนี้ไปหมู่บ้านโน้น เดินร่อนแรมกันไปท่านจาริกเดินกันไปเห็นก็ ความสงบทางกายทางวาจาท่านน่ะได้ เราเห็นนะเราเพียงแต่เห็นก็เห็นความสงบในจิตใจ โดยเรานึกเอาเองอะอย่างท่านเดินท่านไม่พูดไม่คุยกับใครเดินไปมันก็สงบละสงบวาจาใช่ไหม เดินแล้วจิตมันก็คิดมันไปเรื่อยแปดพันประการแต่ท่านก็รวบรวมมาอยู่ในตัวเองอดทน ขันติอดทนได้ผ่านได้ไปได้ท่านก็ต้องอดทนไป ร้อนขนาดไหนหนาวขนาดไหนถ้าไปบางคนก็เอาผ้ามาคลุมหัวเดินเพราะมันร้อนจัด ไม่มีร่มนี่เอาผ้าคลุมหัวเดิน บางองค์ก็เอาผ้าชุบน้ำคลุมไปแป๊บเดียวก็แห้ง อากาศมันร้อน ก็เลยบอกว่าเอาเดิน ตามโปรแกรมท่านนะท่านตั้งใจจะเดินจากกรุงเทพ ไปนครพนมไปกราบ พระธาตุนครพนม แล้วเดินจากนครพนมผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดวาอารามแล้วก็กราบไปเรื่อยแต่จุดมุ่งหมาย จะไปกราบโน่นแหละ พระธาตุดอยสุเทพ ที่เชียงใหม่ แต่ไปถึงเชียงคานมันเข้าเดือน มีนาหน่อยนี่ชักร้อนแหละ ก็บอกว่าถ้ามันร้อนจัดเดี๋ยวจะเป็น heat stroke นะคือความร้อนจัดมันเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้เหงื่อมันออกหมด อันนั้นก็หักทางลงทางเพชรบูรณ์ มาแคมป์สนแล้วกัน เขาบอกว่าหลวงพ่อเจ้าคุณ พระธรรมโพธิวงศ์นัดไว้ว่าจะมาพบที่แคมป์สน วันที่5งั้นก็คำนวณทางดักลงไปเดินทางนี้ เดินลงมา จากเชียงคานมาเชียงอะไรก็แล้วแต่ละมาภูเรือมาไหนแล้วแต่จะไปทางไหนก็แล้วแต่เดินไป แล้วก็กลับไปถึงเพชรบูรณ์ ถึงแคมป์สนศูนย์พัฒนาศาสนาแคมป์สนเวลา วันที่5วันที่4วันที่3ที่4เนี่ยต้องถึงแล้ว3 4 5เพราะว่า พระธุดงค์ไม่ใช่พระธรรมทูตสายต่างประเทศเนี่ย ที่เคยผ่านธุดงค์เคยผ่านอะไรต่ออะไรมาเยอะตอนนี้จะออกไปปฏิบัติงานพระธรรมทำงานพระ ธรรมทูตสายต่างประเทศกันในต่างประเทศก็เตรียมเข้าอบรมเตรียม อบรมเข้มเตรียมเข้มกัน ก็ จะไปเปิดอบรม เชิงวิชาการและภาคปฏิบัตินิดหน่อย ในทางด้าน ศาสนูปการ ทำงานสังคม ที่วัดที่จุฬาอาสม ตั้งแต่วันที่24แต่เดี๋ยวนี้ก็ไปกันแล้วล่ะไปพร้อมกันตั้งแต่วันที่20ลงทะเบียนกันทุกอย่าง เตรียมพร้อมแล้ววันที่20ก็ไปถึง เขาไปทำเรียบร้อยละวันนี้ก็21แล้วนะ1วันละ แล้วก็ วันที่24พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จ มหาธีราจารย์ ประธานดูแลพระสงฆ์ไปต่างประเทศ ท่านก็จะไป มีเมตตาไปเปิดประชุมให้ ในภาคเช้าตั้งแต่9 โมงคณะกรรมการทุกรูปพอทราบก็ไปเตรียมพร้อมเพื่อต้อนรับดึงไปร่วมในงานเปิด โครงการนี้หนึ่งอะไรเกิดขึ้นก็ไปกันที่จุฬาอาสมแถว โน่นใกล้จะถึงโคราชแถวปากช่องเลยปากช่องไปหน่อยมั้งจะไปทางโน้นนะ แต่ผู้พูดก็ยังไม่เคยไปก็จะต้องไปเหมือนกันเพราะเคยไปแต่แคมป์สน พอไปศูนย์จะอยู่ที่ตรงนั้น ตั้งแต่20ถึง25 26นั่นแหละแล้วก็จะเดินทางออกมาที่วัด ที่ดินที่ญาติโยมถวายพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จ ไว้จัดเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม ในระหว่างทางก่อนจะถึงเขาเคราะห์ก่อนจะถึงแคมป์สน แถววิเชียรแถวอะไรเนี่ยท่านรับไว้ ถ้าผิดก็ต้องขอโทษเลยแถวนั้นก็พาส่งมาสวดมนต์มานั่งอธิษฐานจิต แล้วมาปฏิบัติธรรมกำหนดลมหายใจเข้าออกกันจากนั้นฝึกปฏิบัติกันที่นั่นก็ หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางไปถึงแคมป์สน วันที่1ก็เปิดอบรมภาคปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ตั้งแต่1 เมษายนนะจนกว่าจะได้ออกก็โดนแหละ ถึง กลางพฤษภา มิถุนา ก็จะกลับมาที่จุฬา วังน้อยมหาจุฬาวังน้อยแล้วก็ฟังภาควิชาการเพิ่มเติมนิดหน่อย เขาเรียกติวเข้มกันจริงๆสอบเข้าว่ายากแล้วจะอยู่ให้จบมันยากกว่าคือต้องเรียนต้องอดทนต้องมีความเพียรจริงๆ ถึงจะ ผ่านจะอบรมได้ ถ้าไม่เพียรจริงๆมันไม่ผ่าน ถ้าไปแพ้กิเลสอย่างติดบุหรี่เนี่ยไปแอบสูบบุหรี่ไม่ได้เด็ดขาดเขาบอกว่า จะไปสอนญาติโยมให้ทำปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตัวเองแค่บุหรี่ยังทิ้งไม่ได้เนี่ย แค่บุหรี่ยังทิ้งไม่ได้ก็ไปสอนเขาไม่ได้แล้ว เขาก็ต้องตัด ครูบาอาจารย์ก็ตัดออก ตัดชื่อออก ตก <laughs> นะครับยิ่งปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเพื่อได้แนวทาง ฝึกตนเองให้ได้ ฝึกตนเองให้ดีก่อนพึงอวยโอวาทไว้ในตนก่อนนาจึงสั่งสอนสาธุชนทั่วล่าเนี่ยในของโลกนิตท่านบอกเนี่ย ก่อนจะไปสอนคนอื่นเขาต้องสอนตัวเองให้ดีก่อน ก็ฝึกถ้าฝึกไม่ได้ ก็ไม่ผ่านเหมือนกันฝึกไม่ได้ส่งอารมณ์ไม่ได้ ก็ไม่ผ่าน พอไม่ผ่านก็ไปปฏิบัติงานพระธรรมทูต แบบมีรูปแบบแบบมีใบประกาศแบบมีหมู่คณะถูกต้องก็ไม่ได้ยกเว้นแต่เราจะไปเองแบบระบบว่า ไปฉันเองฉันไปเองก็เลยไม่ได้อยู่ในรูปในแบบในหมู่ในคณะ มันก็ไม่ได้ยอมรับการดูแลของทุกคน ฉะนั้นก็ ต้องฝึกฝนอบรมกันตั้งแต่วันที่1 เมษายนเป็นต้นไปที่แคมป์สนนี้เป็นป่าไม้ร่มรื่นเย็นอากาศเย็น ถึงจะร้อน ก็แป๊บเดียว มีต้นไม้ต้นสนในงานเย็น อยู่ปรากฏอยู่เย็นสบาย ฝึกปฏิบัติกันในการปฏิบัตินะ ฉะนั้นก็เลยแจ้งให้ญาติโยมว่า สายพระธรรมทูตสายต่างประเทศท่านก็เตรียมตัวที่เข้ารับการอบรมศึกษาอย่างเงี้ยอย่างจริงจัง และจะได้ไปสอนคนอื่นเขาทีนี้ก็มาถึงว่าญาติโยมเนี่ยที่ไป นี่ได้ญาติโยมได้อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา มากช่วยกันดูแลงานพระพุทธศาสนาเป็นอย่างดี เพราะ อุบาสกอุบาสิกาชาวพุทธเรานี่ เกือบจะทั่วกรุงเทพในเมืองไทย จะมีบางวัดบางจังหวัดเท่านั้นแหละ ที่ นอกจิตนอกใจจากพระพุทธเจ้าไปนับถือ โดยความศรัทธาเลื่อมใสกับในลัทธิหรือศาสนาอื่นก็ไม่ว่ากันอันนี้ไม่ได้ว่านะไม่ได้ว่าไม่ได้ต่อว่าอะไรหรอกแต่ว่า มันคนมันมีความชอบไปเหมือนกันศรัทธา เลื่อมใสในแนวการปฏิบัติไม่เหมือนกัน แต่ก็ยังมีอยู่ ส่วนใหญ่ที่นับถือเนี่ยนับถือพระพุทธศาสนาและช่วยกันปฏิบัติหน้าที่นี้นะ เพราะ ด้วยจิตศรัทธา ท่านมีคุณสมบัติบอกกล่าวไว้ว่าหนึ่ง คุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกาก็คือหนึ่งประกอบด้วยศรัทธาคือจิตเนี่ยมีศรัทธาเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็ ถือศีลบริสุทธิ์ศีลห้านี่นะ ต้องรักษาให้บริสุทธิ์ ตัวเองต้องรู้ว่าตัวเอง ดังนั้น คนที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยจะถวายสังฆทานจะทำบุญแต่ละครั้งเนี่ย จะต้อง สมาทานแล้วก็ทำบุญแล้วก็ถวาย แล้วก็ต้องขอสมาทานศีลก่อนนะเพื่อความบริสุทธิ์เพื่อความบริสุทธิ์ของตนเองทุกครั้งขอสมาทานศีล แล้วก็ไม่ถือมงคลตื่นข่าว เชื่อกรรมไม่เชื่อมงคลนะ อันนี้ความคิดอันนี้เป็นความคิดที่ พระพุทธเจ้าสอนชัดเจนเราต้อง ไม่เป็นบุคคลตื่นข่าวข่าวอะไรมาล่ำลือก็ตื่นไปตกอกตกใจ ไปจริงไม่จริงก็ไม่รู้เชื่อไปแล้วว่าไปแล้ว บางคนได้ข่าวหน่อยนึงก็เอามาเก็บวิพากษ์วิจารณ์เป็นตูเป็นตะเป็นเรื่องเป็นราวไป เพราะบกพร่องในหน้าที่ มันเป็นคนตื่นข่าวอ่ะมีข่าวอะไรก็ตกอกตกใจโอ้โหดีเหลือเกินเด้งเหลือเกิน อันนี้ก็เลยมันผิดพลาด จะตื่นข่าวไปมันผิดพลาดในการกระทำในการดำรงชีวิต อาตมาชอบ ทนายเขาซักถาม ผู้โจทก์ ฟ้องพระที่เขามีเรื่องราวต่างๆเขาฟ้อง ขึ้นโจทก์ พระก็สู้คดีความ และทนายเขาถามว่า เรื่องที่ ต้องลงหนังสือพิมพ์ประจานเขาเนี่ย มันเป็นเรื่องเร่งด่วนหรือเปล่า เขาถามว่าเรื่องเร่งด่วนแบบไหนอย่างเช่นเหมือนไฟไหม้ไหม บอกไม่ใช่ เหมือนโจรปล้นไหมไม่ใช่ เหมือนแผ่นดินไหวไหมไม่ใช่ มันก็ทำให้ศรัทธาเขาเสื่อม และรู้ได้ยังไง แล้วคนที่ถูกโจรถูกขาเนี่ย คุณได้ไปทักไปซักไปถามเขาหรือยังบอกยัง ดังนั้นคุณยังไม่ได้ไปซักไปถามเขาแล้วคุณมาลงข่าว ว่าเขาเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ได้ไหมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะ ขาด ความตื่นข่าว มันไปตื่นข่าวพอรู้ว่าโอ้นี่ยังเล่นงานหรือบางคนก็เอาหัวเศรษฐกิจมาใส่ <laughs> ธุรกิจมาใส่ว่าถ้าลงข่าวตีข่าวคนนี้ได้นี่ องค์นี้ได้นี่ฉันขายหนังสือพิมพ์ดีได้เงินเยอะ เพราะลูกศิษย์เยอะบางคนก็ตีไปนอน อะไร เรื่องข่าวกันไปเสียข่าวแล้วเป็นมงคลตื่นข่าว ฉะนั้นเราอย่าเป็นคนตื่นข่าวเราถามให้แน่นอนซะก่อน มันถึงจะไม่ได้เสียหายทั้งสองฝ่าย ตัวเองก็ไม่เสียหาย เมื่อเรื่องปรากฏชัดเองเราจะแก้หน้าปุรินปุรินแบบหน้าด้านๆไปไม่ได้เราก็ต้องยอมรับหน้าตาเฉยว่าเราผิดพลาดแต่ก็ต้องบอกเขาไป เขาก็ยอมให้อภัยนะแต่ส่วนมากจะดื้อรั้นไม่ค่อยจะขออภัยใครละว่าฉันตรงไว้ฉันถูกเป็นหน้าที่ของฉันมันจริงๆมันไม่ใช่หน้าที่ หน้าที่ต้องไปตามดู นั้นทนายเขาซักเขาว่าดีแล้วก็ได้แง่คิดมาคิดว่าเราทุกคนก็อย่าเป็นคนตื่นข่าวกันเป็นชาวพุทธนะ เนี่ยเขาล่ำลือว่าพระอริยะที่นนพระอริยะที่นี่ยิ่งมีข่าวทางทีวีออกเยอะพระอริยะเต้นรำพระอริยะ อะไรโอ้เขาบอกว่ามันเป็นหลักการสอน คนนั่งปฏิบัติเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าให้เต้นให้รำให้ร้องเพลงมันไม่ถูก อันนั้นมันไม่ถูกมันทำให้จิตกระเจิงกระเจิดกระเจิงไป ก็เพียงแต่กายโยคะก็ได้ที่จะมัน ตึงเครียดในการนั่งก็มา บริหารกายโยคะ นั่ง ยืดออกกำลังกายตัวเองแบบกายบริหารแต่ในทางพระพุทธศาสนาเดินจงกรม เดินแบบรีแลกซ์เดินแบบไม่กำหนดทุกท่าเดินไม่ต้องเอาละเอียดอย่างนี้ก็ไปรีแลกซ์แบบสบายๆอย่างก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนี่เดินใช่ไหม อย่างพระธุดงค์ก็เดินเขาเดินก็มุ่งหน้าเดินไปจะไปไหนก็เดินกันไปเป็นอย่างนั้นให้ดูนั้นเราก็จะไม่เป็นบุคคลตื่นข่าว แล้วก็ไม่แสวงบุญนอกเขตพระพุทธศาสนา บุญเนี่ยเราทำได้ทุกคนทุกแห่งแหละแต่เราไม่แสวงหา ไปจะไปหานิพพานจะไปหามรรคผล จะไปปฏิบัติธรรมในสถานที่นอกเขตศาสนาไม่มี พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่สอนเรื่อง มรรคผลมรรค คือองค์8อริยมรรคที่เราจะปฏิบัติตามทาง <coughs> พระอริยเจ้าท่าน เพื่อจะเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์เนี่ยเราปฏิบัติตามได้อย่างเนี้ยได้ แล้วก็ว่าแล้วฝึกปฏิบัติตามในแง่นี้ แล้วก็บำเพ็ญบุญกุศลแต่ในพระพุทธศาสนา คือเอาใจใส่ <coughs> เอาใจใส่ดูแล ตั้งเจตนาไว้ในตนเอง ว่า ยังไม่มาก็ขอให้มา ถ้ามาแล้วก็ให้มีความสุขและตั้งไว้ว่า ตั้งกายกรรม ด้วยประกอบด้วยเมตตาคือเอาจะแสดงอะไรออกทางกายเนี่ย จะทำอะไรก็ตามให้มีเมตตาเป็นที่ตั้ง แล้วก็ตั้ง วจีกรรมไว้ประกอบด้วยเมตตาจะพูดจะคุยอะไรก็ต้องพูดด้วยประกอบด้วยเมตตา ไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน แล้วก็นึกดูในการพูดการจาของเรา และจะคิดอะไรแม้จะนึกจะคิด เกี่ยวพันที่ถูกต้องกับพระสงฆ์องค์เจ้าท่านทั้งหลายเนี่ย <coughs> เราก็ มีจิตประกอบด้วยเมตตา จึงนึกจะคิดนะไม่ใช่ว่าท่านไม่เป็นพระญาติไม่ได้เป็นพี่ไม่เป็นน้อง ฉันโจมตีด่าไปไม่ได้หรือเห็นเข้ามานิดหน่อยว่าเอ๊ะ ท่านเดินบิณฑบาตกลับสายเอาแล้วโดนด่าแล้วไม่ใช่งั้น ต้องดูเหตุผลว่าทำไมท่านต้องไปสายท่านเดินไกลหรือเปล่า และสุขภาพร่างกายท่านดีไหม ท่านเดินไปโปรดญาติโปรดโยมไกลไหม ถ้าไกลท่านก็ยอมเดินมาถึงช้า แรงท่านยังดีไหม เดินมาถึงช้ามาถึงไวก็เขายังชั่วหน่อย ถ้า ช้า แล้วก็โดยเจตนาที่จะช้าเองอะไรเองก็ว่าอีกอย่างหนึ่งอันนี้ท่านมาสายก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องคิดพิจารณา แล้วก็ตั้ง จิตไว้ว่าถ้ายังไม่มาก็ขอให้มาถ้ามาแล้วก็ขอให้อยู่เป็นสุขอย่างเงี้ยนั่งคิดอย่างนี้ตลอดเวลา อาตมาไปเยี่ยมพระ ธุดงค์ที่ท่านออกปฏิบัติหน้าที่ศาสนกิจญาติโยมก็ว่าเขาดีใจ เขาตั้งใจอย่างเนี้ยเขาปรารถนาดีมาถึงก็ขอศีล พอมาร่วมทำบุญทำกุศลก็ตั้งใจขอศีล จากพระสงฆ์พระสงฆ์ก็ให้ศีลห้า แล้วท่านก็เทศสอนให้คนรักษาศีลห้าให้ดี เนี่ย ทุกคนญาติโยมผู้เป็นชาวพุทธทุกท่านก็ตระหนักดีว่าตัวเองเนี่ยบางทีมัน ศีลก็ยังบกพร่องเราก็ต้องขอใหม่สมาทานใหม่ไปพระท่านก็ไม่ว่าหรอกท่านก็ให้ศีลตลอด แต่ก็ตั้งใจ รักษาศีลให้บริสุทธิ์ไว้ตลอดเวลาในขณะที่เรามีเวลา จะทำบุญทำทานที่ไหนเราก็ตั้งใจรักษาศีล มีคุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกาถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ย พระศาสนาเราก็ยังจะอยู่ยั่งยืนต่อไปด้วยกันนาน นั้นญาติโยมทุกท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนเราก็พึงตั้งใจ นะตั้งใจรักษาตั้งใจปฏิบัติตามคติธรรมข้อคิดความเห็นที่พระพุทธศาสนาท่านสอนไว้พระพุทธเจ้าสอนไว้แล้วก็นำข้อความนี้ไปฝึกปฏิบัติ เป็นชาวพุทธที่ดีต่อไป เนี่ยไปก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วม ฟังในรายการวันนี้มาเช้าหน่อย มา ชมในรายการของเราก็มีคุณ พุทธ กอยลำนะขออนุโมทนาสาธุ แล้วก็ คุณโรจนะ เกวานนะ นี่ก็ขออนุโมทนา และคุณขำขำ คุณอสินศิละนะ นี่ก็เป็นอาจารย์สอนฝ่ายภาษาอังกฤษ ในรายการนี้แหละญาติโยมเข้ามาฟัง คุณสุนัทหรือคุณนัทนะอนุโมทนาบุญ คุณแก้วบูลนะก็ขออนุโมทนาที่มาฟัง คุณวาสนาชัย ปัญญาก็อนุโมทนาคุณพูนทรัพย์มน ขออนุโมทนาบุญนะ คุณเอกชาดาอาร์ตนี่ก็ขออนุโมทนา ฟังแล้วก็กดไลค์ให้คนอื่นเขาฟังได้รู้กันไปได้ฟังได้แนะนำปรับสอนได้เอาข้อความธรรมะ ฝากกับทุกๆคนกันไปนะ วันนี้ก็เลยนำเรื่องราวมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครบุตรของท่านทั้งหลายที่จะบวชเรียนเป็นสามเณรช่วง15 วัน ที่วัดนาคปรกนะ การเปิดรับสมัครกันอยู่ขณะนี้ ท่านผู้ใดจะเอาลูกเอาหลานมาบวชมาเรียนก็เอามาสมัครเพื่อจะได้ฝึกอบรม เตรียมรู้ทุกอย่าง สอนข้อคิดปกป้องคุ้มครองตัวเองให้ดี ในก็วันที่ 17 เมษาก็จะบวชตอนนี้รับสมัครอยู่เพื่อจะรับการอบรมนะญาติโยมทราบก็มาร่วมกันแล้วก็มาพาลูกพาหลานมาสมัครกันทุกคนที่ไม่มีลูกมีหลานก็มาบริจาคปัจจัยได้ เป็นค่าอาหารเป็นค่าจีวรเป็นอะไรก็บวชเหมือนกันนะในงานบวชนะงานพระศาสนาเราเป็นหน้าที่ของชาวพุทธเราจะต้องช่วยกันรักษาได้ทำปฏิบัติกันไป และพร้อมนั้นที่ทาง เสนาสนะที่อาตมากำลังสร้างอยู่ที่วัดกำลังซ่อมใต้ พื้นล่างของ อาคารทานบารมีกำลังทำกันอยู่ญาติโยมก็มาบริจาคซ่อมสร้างกันเต็บแต่งให้ดีเพราะปลวกมันกินผุพังมา10 ปีมาเนี่ยทำใหม่ ซ่อมกันอยู่ยังใหม่ก็ยังสกปรกอยู่ญาติโยมก็มาร่วมทำบุญกัน และส่วน เสนาสนะที่สร้างอุโบสถที่พิจิตรที่วัดยางคอยเกลือวัดคลองสแก ที่บ้านอาตมานนท์กำลังลงมือ จะทำละคือบางศิลาฤกษ์แล้วก็จะลงมือทำกันไปเรื่อยๆญาติโยมที่จะร่วมช่วยกันก็มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะ สร้างโบสถ์กันให้เป็นที่เขาได้ทำสามีจิกรรมได้บุญได้กุศล นั้นวันนี้ได้พบกับท่านผู้ฟังมาเห็นพอสมควรแก่เวลา จะเป็นต้องจากท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านขอเจริญพร